โอเคค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีกับคนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็เรามี สูตรสล็อตมาแจกทุกคนนะจ๊ะคุณดูจ๋าก็คือเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมสล็อต ทุกๆเกมเลยนะคุณดูนะนี่ เกมอะไร อุ้ย เมดูซ่าก็คือ 99% ก็ได้อยู่ ป๊าดคนดูจ๋าพระพิฆเนศ100%เต็มคาราเบลก็ลงกับพระพิฆเนศแล้วกันนะจ๊ะคนดูจ๋า ใครที่อยากเล่นอยากตามก็คลิกเล่นใต้คอมเมนต์แล้วสอบถามแอดมินได้เลยนะจ๊ะคนดูจ๋า แอดมินบริการ 24 ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ คนดูรอแป๊บนะจ๊ะพอดีเน็ตไม่ค่อยดี พอดีเน็ตมันกาดซะเหลือเกิน เน็ตกาดขนาดนี้คือแบบ ก็คือ มันก็แตกดีอยู่นะคุณนะแค่เน็ตกาดเฉยๆมันก็แตกดีอยู่เด้อคนดูจ๋า คนดูมา ลงกับเกมพระพิฆเนศแล้วกันนะจ๊ะ จะเป็นยังไงมาดูกันเลยเด้อ 100% เต็มคาราเบลเปล่า วันนี้ไปกับเบสิกก่อนเลยนะจ๊ะลูกแม่โอเค มา10หมุนไปก่อนนะจ๊ะคุณจ๋า10หมุนไปอุ้ย เฮ้ย คืออะไร ฮะ ที่ว่าสตาร์แล้วก็คือ scatter เข้าแล้วเหรอ เหรอวะ อะไรอะไอเรางง เฉยเลยอะคุณดูจ๋าเงินวันนี้กัน360 บาท ฮะ ดอกเดียวก็คือสเก็ตตุ้ยเข้าแล้วว่าโอ้ย เกินไปแล้วเปอร์ โอ้ยเจ้าวันนี้ไม่360 บาทจ้ะคุณดูจ๋า โอเคเจ้าวันนี้ก็ไม่240 บาทคุณดู โอเคไม่342 บาทกำไรก็มาแบบ สวยงามเลยจ้ะตัวคุณก็มาแบบสวยงามเลยจ้ะมาจ้าลูกแม่จ๋าโอ้ยสาวยังไง เฮ้ยก้อนต่อมา1,845 บาทมาแบบจุกๆเลยนะจ๊ะคุณนะ มาแบบจุกๆเลยนะจ๊ะ โอ้โหมาดีขนาดนี้ต้องลองแล้วล่ะคุณโบ แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์เอาแล้วกันนะจ๊ะคุณจ๋าว่าเกมไหนมันแตกดีหรือว่าไม่ดีนะจ๊ะ ดูเปอร์เซ็นต์เด้อคุณจ๋า ไม่670เอ้ย 45 บาทคุณดู แล้ววันนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดนะคุณจ๋า โอ้ยลูกแม่ โอ้ย ตอนไหนก้อนโตก้อนตาก็มาซะแล้ว 3,240 บาทคุณดู คือ 100% ก็คือแบบ แตกแบบไม่หยุดไม่หยอกเลยนะคุณนะบอกเลย มัน 99% 98% ก็มีนะคุณนะ ไม่225 บาท โอ้ยลูกแม่ อะไรจะแตกดีขนาดนี้เงินรวมก็คือ 6,675 บาทคุณดูคือแบบไม่ได้ไหลนอกเลยนะ ก็คือสเกตุ้ยมาแล้วว่า ดอกนี้จะมาหรือไม่มา ดอกนี้จะมาหรือไม่มา ดอกนี้ไม่เท่าไหร่25โอเค 4,000 บาทโอ้โหย โอ้ยลูกแม่ก็คือ เกินไปด็อกเตอร์ไม่125 บาท โอเคจ้าคุณจากก้อนโตก้อนตามมาแล้ว ก้อนโตก้อนตามก็ไม่ 4,350 บาท โอ้ยไม่12 บาทนะจ๊ะ ไม่60 บาทจ้าสาว โอ้ยลูกแม่ยังไง โอเค คูณ 10เข้าไปเลยนะ ไม่เท่าไรจ้าสาว โอ้ยคุณดูจ๋า โอ้ยลูกแม่ยังไง โอ้ยไม่64 บาท ยิ่งแค่แบบคนดูคือแบบ แต่ละดอกให้เราชอบ ไม่2,070 บาทจ้ะคุณตาม โอเคค่ะโอเคค่ะ เอาละค่ะคนดูวันนี้ก็ขอตัวหนีขอตัวลาไปก่อนเลยนะจ๊ะใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะคุณจ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า